บริการใหม่จาก Health design center ตรวจสุขภาพง่าย รวดเร็วด้วย Smart Service หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อกรอกฟอร์มซักประวัติเองล่วงหน้า สอง รู้ระยะเวลารอคอยและลำดับการตรวจ สาม ดูสถานะคิวของท่านบนมือถือ สี่ ดูห้องตรวจบนมือถือ หรือติดตามคิวที่ถูกเรียกและห้องตรวจได้ที่จอทีวีคิว ห้า พร้อมรับแจ้งเตือนคิวของท่านผ่าน MyB+ แอปพลิเคชัน และ Line Official Account โรงพยาบาลกรุงเทพ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อใช้บริการได้แล้ววันนี้